นะขึ้นมาแล้วนะครับผมภูแลนคา ถามเจ้าหน้าที่เขาแล้วว่าข้างบนไม่มีคนเลยวันนี้ เดี๋ยวจะอยู่จนค่ำมาเลย นั่งดู อะไรเขาเรียกอะไร ดาวบนดิน เดี๋ยวเราขับรถขึ้นไปอีกประมาณ6 กิโล ขึ้นไปบนเขาเนี่ย อันนี้ก็จะมาถึง ลานกลางเต็นท์เหรอ จุดชมวิวตรงไป ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวอันนี้ ยังตรงไปอีกนะครับ ลานกลางเต็นท์ตรงไปค่ายเยาวชน อันนี้คือลานกลางเต็นท์ ลานจุดฮอเฮลิคอปเตอร์ลานกลางเต็นท์ห้ามก่อไฟ ไปทางไหนเอ่ย จุดชมวิวภูแลนคาเลี้ยวซ้ายนะครับ ข้างบนนั้นห้ามผ่านเป็นบ้านรับรอง จุดชมวิวเลี้ยวขวาอีกทีหนึ่งถ้าตรงไปนี่เป็นบ้านพักเคยมาไปอยู่ ลงชมวิวไปเรื่อยๆนะฮะทาง เคยมาแล้วอันนี้รอบที่3แล้ว ทางก็ยังเหมือนเดิมต้องขับระวังหน่อย ทางแคบด้วยโค้งด้วย นี่ภูแลนคา บ้านพักรับรอง บ้านพัก เรามา พักได้อะ อันนี้ทางชันมากเลยนะขึ้นมานี่เกียร์หนึ่งเลย เกียร์หนึ่งเลยครับ ป่าก็ยังรกชัดอยู่ช่วงนี้ฤดูฝนด้วย ต้นไม้เขียวขจี นี่ทางของโยธานะมาสร้างให้เห็นป้ายอยู่ โยธาจังหวัดชัยภูมิ ระวังทางโค้งข้างหน้าด้วยนะ นี่เกียร์หนึ่งยาวตลอดเลยนะ โค้งหักศอกอีกต่างหาก ซุปเปอร์ไรท์ไม่ต้องห่วงขึ้นเขาลงห้วยสบายใจ แกตัว วันนั้นไม่ได้มาอะไรหินปราสาทหรือไงเนี่ย วันนี้ว่าจะเข้าไปดูหินปราสาท หินปราสาทอันนี้ตรงไปก่อนจุดชมวิวภูแลนคา โอ้ฟังเสียงนะรถนะ ขึ้นไหวไหมวิ่งไหวไหม อีกมือต้องคอยถ่ายวิดีโออีกมือหนึ่งคอยบังคับรถ แต่วิ่งช้าก็ไม่ได้ ช้ากำลังตก อันนี้ขึ้นสูงขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ พระอาทิตย์สวนถ่ายพระอาทิตย์ด้วย ไม่รู้ภาพจะชัดหรือเปล่า ถ้าจำไม่ผิดใกล้จะถึงแล้ว ขาลงนี่ต้องค่อยๆลงนะอันตรายมากเลย ผมมาเที่ยวที่แล้วเบรกหมดเลยเบรกหน้า นี่หักศอกเลยแล้วครับ โอ้โหถนนบางช่วงก็พังนะอันตรายนะ รถมอเตอร์ไซค์เนี่ย แต่รถยนต์ก็ถ้ามาไวก็แม็กแตกแล้วครับ ต้องค่อยๆดู มีคนมาพักเยอะนะช่วง หน้าหนาวเนี่ย เที่ยวที่แล้วผมมาก็มีคนมานอนอยู่ประมาณ10 กว่าคน รถจอดเต็ม กางเต็นท์นอนริมหน้าผาเลย ลมโชยเลยฮะเย็นสบายเลย ถึงแล้วครับ โอ้โหขึ้นมาปุ๊บลมเลย ลมเย็นมากเลย โอเคนะครับ ลานกางเต็นท์ โอ้โห มาถึงแล้วบักอึด เสียงท่อลั่นเลย เหมือนกุบ นี่คือลานกางเต็นท์นะครับ ลานกางเต็นท์ของ ภูแลนคา อุทยานแห่งชาติภูแลนคา นะ อะไรเนี่ย ประวัติเหรอความเป็นมา คณะกรรมการอุทยานแห่งชาติมีมติเห็นชอบให้จัดตั้งอุทยานแห่งชาติโดยมีพระราชกฤษฎีกากำหนดที่ดินภูแลนคาด้านทิศเหนือและป่าภูแลนคาด้านทิศใต้เป็น เขตตำบลบ้านหัน สะพอนทอง บ้านกอก ทรัพย์สีทอง บ้านเดื่อ เกษตรสมบูรณ์ กุดชุมแสง คูเมือง หนองมดแดง ท่าไฟหวาน แก้งคร้อ ห้วยต้อน เมือง ภูแลนคา บ้านเข้า ชัยภูมิ มีเนื้อที่ อะไรเนี่ย 1,200,000 100,000 โอ้ย หรือ 200.5 ตารางกิโลเมตร ให้เป็นอุทยานแห่งชาติ ประกาศณวันที่ 27 กรกฎาคม 2550 ระดับที่ 108 ของประเทศไทย ลักษณะภูมิประเทศทั่วไปประกอบด้วยเทือกเขาภูแลนคา ภูเขียว ภูคำน้อย ซึ่งมีระดับความสูงตั้งแต่ 200 ถึง 1,038 เมตร จากระดับน้ำทะเลปานกลาง สภาพป่าเป็นป่าที่สมบูรณ์ ประกอบด้วยแหล่งที่อยู่อาศัยของสัตว์ป่า และพันธุ์ไม้นานาพันธุ์ เหมาลานอีกครั้งหนึ่งแล้วครับ ที่มองเห็นน่ะลงไปนั่นมันเป็น บ้าน นาคันหัก บ้านนาคันหัก โอ้นี่เขาโรยแป้งไว้ทำไม โรยแป้งกันมดเข้าท่าเหมือนกันนะ ตรงนี้หินตรงนี้น่าจะเอามาเรียงเองนะ จุดชมวิวอุทยานแห่งชาติภูแลนคา จุดชมวิวภูแลนคาตั้งอยู่บริเวณที่ทำการอุทยานแห่งชาติภูแลนคามีความสูง 612 เมตร สามารถมองเห็นทิวทัศน์ของอำเภอหนองมดแดงบ้านเดื่อและเขตรักษาป่าภูเขียว ในช่วงฤดูฝนยังเป็นจุดชมทะเลหมอกที่สวยงามแห่งหนึ่งในอุทยาน เดี๋ยวมาชมกันครับ วันนี้ ฟ้าไม่ค่อยเปิดเท่าไหร่ โอ้โหนู่นเห็นไกลๆเลย ฝนเพิ่งตกอ่ะผมขับรถมาฝนตก ช่วงหนึ่ง เห็นภูหล่นนะฮะนะ เห็นหนองบัวแดง หนองบัวแดงนี่อยู่ในหุบเขาไหม หนองบัวแดง อุดมสมบูรณ์ ยังมีลงไปอีกชั้นหนึ่ง ปึ๊บ นี่เขาต่อเสาไม้ยังไงนะ โอ้แทงเสาขึ้นมาเลยนะ ก็ดูวิวผมให้ดูเสาหน่อย เพราะว่าตอนเช้ามันจะสวย มันจะมีทะเลหมอก ช่วงหน้าฝนเนี่ย วันนี้ก็สวยแล้วเนี่ย ภาพโอเคใช้ได้ มันจะมีที่ ศึกษา เดินศึกษาธรรมชาตินะมีอะไรอ่ะ ที่ผมเดินไปงวดเกาะนี้มันจะมี ผากล้วยไม้ อีกที่หนึ่งเดี๋ยววันนี้เราจะไปหินปราสาท หินปราสาท กับอะไรเอ่ยจำไม่ได้แล้วมีป้ายบอกอยู่ นู่นนะป้ายอยู่ทางนู้นไกลเห็นไหม เดี๋ยวซูมให้ดู อ่านได้ไหม อ่ะชมวิวกันอีกขั้น ฝนกำลังมาเลยครับเนี่ย ภูแลนคา จังหวัดชัยภูมิอันนี้เป็นจุดอีกจุดหนึ่งนะไม่ใช่ ผาหัวหน้านะครับ ผาหัวหน้าต้องไปอีกที่หนึ่งผาหัวหน้านี่ต้องไปทาง น้ำตกตาดโตน ไปทางนั้นอีกทีหนึ่ง โอเคเดี๋ยวผมจะพาไปดูอีกมุมหนึ่ง มันจะมีศาลาชมวิวอีกจุดหนึ่ง อยู่นี่ก็มีนะ ที่สักการะเป็นพระนาคปกนะฮะ จุดชมวิวตรงนั้นเป็นจุดชมวิวแบบไม้เดี๋ยว เอากุญแจรถก่อน มีแต่พาเข้าป่า ดูต้นไม้กับหิน นี่เป็นลานกลางเต็นท์นะครับ ลานกลางเต็นท์ แล้วก็มี นะ ลานก่อของไฟ ครับ ที่นั่งพัก นักกินได้ อันนี้อะไรเอ่ย ต้นประดู่ กล้วยไม้กำลังจะออกดอก จุดตรงนี้ไม่ค่อยมีคนมาหรอก มันก็แปลกนะ เป็นจุดเก่าดั้งเดิมเขาหรือเปล่านะ เดินไปอีกนะเลาะหน้าผาไปเรื่อยๆ งวดที่แล้วพาไป ผากล้วยไม้ มองไม่ค่อยเห็นอะไร เนี่ยตัวนี้ตัวเก่า แล้วก็ ชิดริมหน้าผาไปเรื่อย ไม่รู้จะแข็งแรงกว่านะ ศาลานี้ถ้าโอ้เดี๋ยวนี้ผุหมดแล้ว เป็นไง ผุไม่เอ่ย โอ้ไม่ผุ นี่ ส่วนนี้น่าจะสร้างไว้ก่อนนะก่อนตัวที่เป็นเหล็ก นะตรงนี้อีกจุดหนึ่ง จุดหนึ่งตัวนี้จะมองไม่ค่อยกว้างเท่าไหร่ ครับ เห็น ได้ยินเสียงรถอยู่ข้างล่าง เขากำลังก่อสร้างทาง พังดินถล่ม นี่ก็มานอนกลางเต็นท์ได้ ยังมีทางเดินขึ้นไปเรื่อยๆฮะเลาะริมหน้าผาไปนะ มีทาง ลองเดินไปดู เขาเดินไปดู เขาเดินไปทำไมกัน อ๋อคงจะเป็นทางศึกษาธรรมชาติแหละอันนี้ อ้อยต้นอ้อยช้าง ตุดละ เนี่ยฮะทาง เดินเลาะริมหน้าผาไปเรื่อย <laughs> มีบางคนแซว เข้าป่านี่เหนื่อยหรือกลัว ในคอมเมนต์นะ บางทีมัน กลัวไม่ได้ยินเสียงครับ ก็เลยต้อง โอ้ตรงนี้ก็หน้าผานะฮะเนี่ย เป็นหน้าผาเลยแต่ว่ามันมี ป่าไผ่ขึ้นซะเยอะ คือเป็นเส้นทางเดินแหละครับศึกษาธรรมชาติ ในต้นลัง ไม้พวกนี้จะไม่ค่อยใหญ่เพราะว่า มันเป็นดิน มีชั้นหิน ไม้พวกนี้จะแกนแกลน ฝั่งนู้นก็จะเป็น เทือกเขา เป็นเหวลงไปนะฮะ พอขับรถขึ้นมาบนยอดเขา มันมีหุบอีกลูกนึงอยู่ข้างล่าง นี่ก็คงจะเป็น หน้าผาเหมือนกันแหละแต่มันไปไม่ได้ มีทางเดินไปเรื่อยๆอยู่ครับ ต้นเหียง คงจะเดินไปเรื่อยๆนะ แต่ไม่ค่อยมีคนเดินมันก็เลย รกหน่อย ตอนนี้ก็ เย็นแล้วเนี่ย 4:30 มีแต่ป่า ต้นไม้ อ้าว ตรงนี้จะมองเห็น สันเขาใกล้ๆอีกลูกนึง ตรงนี้ก็เป็นหน้าผาหมดแล้วครับเนี่ยเดี๋ยว จะพาไปดู อ๋อผมไม่ได้เอาหมวกกันน็อกออกจากหัวเลยเนี่ย ใส่หมวกกันน็อกเดินป่าเฉยเลย อู้น เขา เป็นหน้าผาลงไปแหละครับ มีกอไผ่มันปิด ให้มองไม่เห็น อ๋อมีป้าย ติดไว้ด้วยนะเนี่ย ต้นเล็กๆแกนๆก็ติด โอเค เดี๋ยวไป หินปราสาทนะครับ มีที่เดินอีกสองที่ แต่อีกที่หนึ่งผมจำไม่ได้ว่าชื่ออะไร ก็ลงไปหน่อยหนึ่ง ลงทางลงเนี่ย แล้วก็เลี้ยว ขวา พวกหาหน่อไม้เขาหาตรงไหนกัน หาข้างล่างเหรอข้างบนนี้มันไม่มีกอไผ่นะ เนี่ยมีทางเดินไปอีกครับเนี่ย ลึกเข้าไป โอเคนะครับ เดี๋ยวไปเจอกันที่หินปราสาท ครับผม